สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาสังคมศึกษาวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องการเลือกตั้งตัวแทนในชุมชนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของการเลือกผู้นำหรือตัวแทนในชุมชนและการเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนและทำกิจกรรมนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ
วันนี้เรายังอยู่ในการเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนผู้นำที่เกิดจากการตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มคนนะครับ ครั้งก่อนเราเรียนการเปลี่ยนแปลงผู้นำในห้องเรียน ในโรงเรียนกันไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของผู้นำในชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่ครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหาในครั้งก่อนที่เราได้เรียนไปกันครับ
น้องๆ คะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการเลือกประธานนักเรียนกันไปแล้ว ซึ่งประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนจะอยู่ในตำแหน่งเป็นระยะเวลา 1 ปีการศึกษาค่ะ ซึ่งพอครบกำหนดเราก็จะมีการเลือกกันใหม่ค่ะ และการเลือกประธานนักเรียนนั้น เราจะต้องดูว่าผู้สมัครที่เราเลือกมีคุณสมบัติเหมาะสม และมีโครงการที่จะจัดทำอะไรบ้าง เพื่อพัฒนาให้โรงเรียนของเรามีความเจริญก้าวหน้า และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ โดยในการเลือกประธานนักเรียนก็จะทำเหมือนที่เราเลือกผู้แทนระดับต่างๆในประเทศ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนเข้าสู่เรื่องราวในวันนี้ น้องๆรู้จักผู้นำในชุมชนของน้องๆกันบ้างหรือเปล่า และเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างครับ ลองออกมาบอกเพื่อนๆหน่อยครับ น้องๆที่อยู่ในชุมชนอาจจะรู้จักชื่อแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้พี่มีเรื่องราวการปกครองในชุมชนของเรานะครับ ซึ่งแต่ละชุมชนจะมีผู้นำการปกครองเพื่อคอยดูแล ช่วยเหลือให้ชุมชนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และรับฟังปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อนำมาแก้ปัญหา และพัฒนาให้ชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสงบสุขครับ โดยคนที่มาบริหารงานในชุมชนน้องๆ เคยได้เรียนรู้ไปเมื่อชั้นป .2 นะครับ ว่าผู้นำทำหน้าที่อะไรกันบ้าง แต่ครั้งนี้พี่มีลำดับขั้นของผู้นำในการปกครองของแต่ละชุมชนประกอบไปด้วยใครกันบ้าง เรามาเรียนรู้กันครับ โดยผู้นำที่ปกครองในชุมชนขนาดกลุ่มเล็กๆก่อน ซึ่งเราเรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ปกครองหมู่บ้าน คอยช่วยเหลือดูแลทุกสุขของคนในหมู่บ้าน ต่อมาคือกำนันเป็นผู้ปกครองในชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ก็คือปกครองคนในตำบล ดูแลรับผิดชอบงานในตำบลของตนและติดต่อประสานงานกับทางอำเภอ ต่อมาคือ องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.จะประกอบไปด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ ถัดต่อมากลุ่มคนขนาดใหญ่ขึ้นจากอำเภอเป็นตำบลและจากตำบลเป็นจังหวัดนั่นก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเรียกว่าอบจ.ประกอบด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยมีหน้าที่พัฒนาพื้นที่ทั้งจังหวัดดูแลบำรุงรักษาทรัพยากรศิลปะและวัฒนธรรมครับ ซึ่งที่พี่กล่าวมาทั้งหมดผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดล้วนแต่เป็นบุคคลสำคัญในการช่วยดูแลรักษาและพัฒนาท้องถิ่นของเราให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับ คราวนี้น้องๆรู้จักระดับขั้นของผู้นำที่จะมาปกครองในท้องถิ่นของเรากันแล้วครับวันนี้ที่ชุมชนของเพื่อนๆมีการเลือกผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เราไปดูกันครับว่าเขาเลือกผู้นำในชุมชนใหม่กันอย่างไร ที่ชุมชนของเพลินมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำในชุมชนเกิดขึ้นก็คือมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกันพ่อและแม่ของเพลินตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกผู้นำคนใหม่กัน เพลินไปอาบน้ำแต่งตัวลูกเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่กัน
แล้วหนูเลือกได้ไหมคะ
ลูกยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะจ๊ะพ่อกับแม่จะพาหนูไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งว่าเขาทำอย่างไรกัน ที่ว่าการอำเภอมีชาวบ้านออกมาใช้สิทธิ์กันมากมายพ่อให้แม่เพลินไปใช้สิทธิ์ก่อนและพ่อยืนอยู่เป็นเพื่อนเพลิน
พ่อคะ ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งคะ
ต้องอายุครบ18ปีบริบูรณ์นะลูก
แล้วเขาเลือกผู้ใหญ่บ้านกันไปทำไมล่ะคะ
อ๋อก็เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนของในหมู่บ้านเราเป็นผู้มีอำนาจที่คอยช่วยเหลือดูแลทุกสุขของคนในหมู่บ้านและรับข้อร้องเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อช่วยแก้ปัญหาไงล่ะลูก ซึ่งครั้งนี้ครบกำหนดของผู้ใหญ่บ้านคนเก่าแล้วที่อยู่ในตำแหน่งมา5ปีถึงเวลาที่เราต้องเลือกตัวแทนผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ไงจ๊ะ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้ว ผู้ใหญ่บ้านคือคนที่คอยช่วยเหลือความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้าน แล้วจะเลือกคนแบบไหนล่ะคะคุณพ่อ มีตั้งหลายคนเลย
เก่งมากที่ถามเพลินคุณสมบัติที่เราจะเลือกอันดับแรกเลยต้องเป็นคนดีเสียสละมีความซื่อสัตย์และเป็นผู้มีความรู้ความสามารถซึ่งเราจะได้จากตอนที่ตัวแทนผู้ใหญ่บ้านทำการหาเสียง ในขณะที่พ่อกับเพลินคุยกันแม่เพลินก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสร็จแล้วจึงเดินกลับมาหาพ่อและเพลินพ่อเพลินจึงเดินไปใช้สิทธิ์ต่อ
คุณแม่คะ คุณแม่ไปใช้สิทธิ์อย่างไรคะ
หนูเห็นที่พ่อเขาเดินไปตรงโน้นไหมจ๊ะ ตรงนั้นคือจุดรับลงทะเบียน พ่อของหนูต้องนำบัตรประชาชนไปแสดงชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ก่อน จากนั้นจะได้รับบัตรเลือกตั้งเพื่อนำไปลงคะแนนยังไงล่ะลูก
เราได้บัตรเลือกตั้งและทำอย่างไรต่อล่ะคะ
พอเรารับบัตรเลือกตั้งเสร็จแล้วเราจะไปที่คูหาเพื่อนำบัตรที่เราได้มาและกากบาทเลือกคนที่เราต้องการเลือก ซึ่งเรากาเลือกได้คนเดียวนะลูก
อ๋อ เราเลือกได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น
ใช่แล้วลูก เมื่อเรากากบาทเลือกเสร็จ เราก็จะนำบัตรมาหย่อนลงในหีบที่เก็บคะแนนไว้ ซึ่งการเลือกตั้งจะมีกำหนดเวลาปิดหีบนะลูก เมื่อหมดเวลาแล้วก็จะทำการนับคะแนนขึ้นมา คนไหนได้คะแนนมากที่สุดก็จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านของเราจ้ะ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
เรามาลองทำกิจกรรมกันดูนะคะ โดยให้น้องๆเลือกว่าคุณสมบัติที่ดีของผู้นำชุมชนควรมีลักษณะอย่างไร ข้อ 2 เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อ 3 เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้นำในการปกครองในชุมชนควรเป็นผู้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนควรเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและที่สำคัญควรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอีกด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญของผู้ที่จะเป็นผู้นำที่ดีในชุมชนเพื่อพัฒนาความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชุมชนส่งผลให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขน้องๆคะการเปลี่ยนแปลงผู้นำในชุมชนของเรามีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าอำนาจในการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่นั้นมาจากประชาชนอย่างเรานั่นเองค่ะถ้าผู้รับเลือกตั้งคนไหนมาซื้อสิทธิ์ของเราด้วยการให้เงินเราไม่ควรเลือกคนนั้นเข้ามาบริหารชุมชนของเราแสดงถึงการคดโกงในการเลือกตั้งและไม่มีความซื่อสัตย์ถ้าเราเลือกเขาเข้ามาเท่ากับเราเลือกคนไม่ดีเข้ามาปกครองในชุมชนของเราอีกด้วย ก่อนจากกันเรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวตอนรู้ถูกรู้ผิดกันค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
น้องๆ คะเรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวตอนรู้ถูกรู้ผิดค่ะโดยให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด ข้อ 1 ผู้ที่ปกครองในเขตตำบลเรียกว่ากำนัน
ข้อ 2 ผู้ใหญ่บ้านจะอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลา 4 ปี
ข้อ 3 ผู้ปกครองชุมชนมาจากการแต่งตั้งเท่านั้น
ข้อ 4 ผู้นำที่ปกครองในชุมชนมีหน้าที่คอยช่วยเหลือดูแลทุกข์สุขและดูแลความเรียบร้อยของคนในพื้นที่
ข้อ 5 ถ้าเราเลือกคนดีมีความรู้ความสามารถ ก็จะช่วยพัฒนาชุมชนให้มีความก้าวหน้า
เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันนะครับ ข้อ 1 ผู้นำที่ปกครองในตำบลเราเรียกว่ากำนัน เป็นข้อความที่ถูกต้องครับ ซึ่งกำนันมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพัฒนางานในตำบลของตน และติดต่อประสานงานกับอำเภอ ข้อ 2 ผู้ใหญ่บ้านจะอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลา 4 ปี เป็นข้อความที่กล่าวผิด เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านจะอยู่ในตำแหน่งเป็นระยะเวลา 5 ปีครับ ข้อ 3 ผู้นำที่ปกครองในชุมชนมาจากการแต่งตั้งเท่านั้น เป็นข้อความที่กล่าวผิด เพราะว่าผู้นำที่ปกครองในชุมชนจะมาจากอำนาจประชาชนในการเลือกเข้ามาทำหน้าที่ครับ ข้อ 4 ผู้นำที่ปกครองในชุมชนมีหน้าที่คอยช่วยเหลือดูแลทุกข์สุขและดูแลความเรียบร้อยของคนในพื้นที่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของผู้นำที่ปกครองในชุมชน ต้องดูแลความเรียบร้อยและดูแลสารทุกข์สุขดิบในชุมชน เพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุข ข้อ 5 ถ้าเราใช้สิทธิ์เลือกคนดี มีความรู้ ความสามารถ ก็จะพัฒนาให้ชุมชนมีความเจริญก้าวหน้า น้องๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรียนรู้เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงผู้นำในชุมชนของเราไปแล้ว การเลือกผู้นำที่ปกครองในชุมชนของเราเป็นสิ่งสำคัญมากครับ เราควรเลือกคนที่ดีมีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนเรา เพราะว่าอำนาจการใช้สิทธิการเลือกตั้งมาจากประชาชน ซึ่งถือเป็นประชาธิปไตยครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปสาระสำคัญของในเรื่องนี้กันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดในหนังสือหน้าที่ 66 นะคะ เราจะมาช่วยกันสรุปสาระสำคัญกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ ในเรื่องแรกนะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนนะคะ ก็คือการเป็นสมาชิกของที่ดีของชุมชน จะต้องรู้จักปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์สถานภาพของตนเองนะคะ ความรับผิดชอบรวมถึงเคารพสิทธิของผู้อื่นนะคะ เพื่อให้ชุมชนเกิดความสงบสุขนะคะ การมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนประชาธิปไตยเป็นอย่างไรบ้างก็คือ สมาชิกทุกคนนะคะ ควรมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ ในชุมชนของตนเองนะคะ เพื่อให้ทุกคนในชุมชนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ และการเลือกตัวแทนในชั้นเรียนนะคะ และโรงเรียนและการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือการทำกิจกรรมร่วมกันในชั้นเรียนและโรงเรียน ซึ่งมีสมาชิกหลายคนจำเป็นต้องมีการเลือกตัวแทนเข้าไปดำเนินการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ การเลือกผู้นำหรือตัวแทนในชุมชนและการเปลี่ยนแปลง คือการเลือกผู้นำหรือตัวแทนในการตัดสินใจทำกิจกรรมต่างๆ แทนคนหมู่มากในชุมชนนะคะ จะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือการบ้านที่เด็กๆจะต้องทำให้เสร็จในวันนี้นะคะ และมีการบ้านอีกก็คือแบบทดสอบนะคะ อันนี้จะให้เด็กๆทำเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยด้วยนะคะ